ได้
ก็ยัง
อะไร
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพี่โทนี่ก็จะพามา เข้าค่ายลูกเสืออีกแล้วนะครับ ก็จะมี2โรงเรียนนะครับ มีโรงเรียนท่ามะปริงนะครับ แล้วก็โรงเรียนบ้านท่าไม้ลายใช่ไหม เดี๋ยวรอรับเด็กกันเลยนะครับรอเด็กกำลังมาอยู่นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ เราจะมาเข้าฐานกันต่อโอเค สวัสดีนะครับวันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับจากทางค่ายลูกเสือกาญจนานะครับอันนี้นะครับเขาเรียกว่า ท้องเสืออาจจะไม่เหมือนนะครับ แต่ ให้ดูใกล้เคียง แต่จริงๆแล้วท้องเสือไม่ใช่ของลูกเสือและเนตรนารีนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นของผู้ฝึกอบรมเท่านั้นนะครับ แต่คุณครูเอามานะครับ เอามาใช้กับพวกเราเพราะว่ามันมีความหมายนะครับ อย่างเช่นนะครับ เมื่อเรารอดไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนนะครับ เป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะครับ ไม่ทะเลาะกันนะครับ ต่อไปเราจะกินข้าวหม้อเดียวกันแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ คุณครูนะครับ มีป้ายนะครับ ให้อ่านนะครับ เดี๋ยวอ่านพร้อมกันนะครับทีละแถวนะฮะ แล้วก็ด้านในก็จะมีคำอ่านเหมือนกันให้อ่านดังๆแล้วก็เดินไปรอด้านหลังจะมีคุณครูรออยู่ให้จัดเป็นแถวเสร็จเมื่อครบเป็นเมื่อลูกหมูเราครบนะครับ ให้เดินขึ้นหอประชุมไปเลยนะ แถวแรกนะครับอ้าวครับเชิญครับ เดี๋ยวถอยก่อน อ้าวเดินอันนี้อ่านลูกอ่านออกไหมลูก อ่านออกไหม เพราะว่าอันนี้มันบังนิดหน่อยนะเอา อ่านพร้อมกัน
กฎของลูกเสือ
เฉพาะหน้าครับเฉพาะแถวหน้าลูก
กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
อ้าวไปลูก อันนี้นะครับลอดท้องเสือนะอ่านดังๆด้วยนะครับ ข้างใน นี่โรงเรียนท่า บ้านท่ามะปริงนะครับ
สามัคคี
เอาไปไวๆลูกไวๆเลย ให้เวลานะครับ มีเวลาให้นะ เอาไวๆเลยครับไวๆเลย ช้าครับช้าช้าแล้วนะหิวข้าวกันแล้วนะครับ หลายคน สวัสดีนะครับ ลูกเสือสามัญนะอันนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยได้ยินไหมลูกเมื่อกี้ที่ครูพูด ฮะ อันนี้คือท้องเสือนะลูกนะ ท้องเสือนะครับ เราไม่ใช่ของลูกเสือและเนตรนารีนะครับ จริงๆอ่ะแต่คุณครูแต่มันมีความหมายคุณครูก็เลยเอามาใช้กับพวกเราเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเป็นของผู้ฝึกอบรมของคุณครูเท่านั้นนะไม่ใช่ของลูกเสือและเนตรนารีนะลูกนะแต่มันมีความหมายนะจริงๆแล้วนะ เมื่อรอดไปแล้วเราขอให้เราเป็นพี่น้องกันนะฮะทั้งหมดเลยใครเข้าก่อนเป็นพี่ใครรอดหลังเป็นน้องไม่ว่าตัวเล็กตัวเล็กเข้าก่อนก็เป็นพี่ลูกนะ ดูแลน้องโตโตด้วย <laughs> เดี๋ยวคุณครูนะครับก็จะให้พวกเรานะอ่านกฎตรงนี้นะครับด้านหน้านะและด้านในก็จะมีอ่านเหมือนกันอ่านดังๆสุดท้ายนะด้านท้ายนะท้ายสุดนะครับ จะมีคุณครูรอพวกเราอยู่นะไม่รู้ว่าท่านจะต้อนรับเรายังไงนะ เดี๋ยวก็ อ่านแล้วก็เข้าไปนะครับเดินขึ้นหอประชุมนะลูกนะอ้าวมา อ่านลูกเอา
กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
เอามาลูกมาทีละคนไอ้ทีละไอ้หัวหน้ามาลูกมามาเป็นแถวแล้วลูก นั่งลูกนั่งลงนั่งลงผู้หญิงนั่งลง อ่านดังๆลูกนะข้างล่างข้างในอ่ะ
อ่านดัง
หิวข้าวยังตัวเล็ก ฮะ <laughs>
ดูน้องด้วยนะ ดูน้อง ถ้าน้องมันกระเร่อนะก็จัดการ
โอ้แลมแลมแลมได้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  เอาอันนี้กลับบ้านได้เลยผ่านแล้วกลับบ้านได้เลย <laughs> หยอกหยอก
อย่าให้หลุดนะ
เอาละครับต่อไปนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ค่ายลูกเสือกาญจนานะฮะอันนี้นะครับเขาเรียกว่าธงเสือนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ใช้กับพวกเรานะไม่ใช่ของลูกเสือและเนตรนารีนะครับแต่เป็นของผู้ฝึกอบรมเท่านั้นนะครับแต่คุณครู เอามาใช้กับพวกเราเพราะว่ามันมีความหมายนะฮะอย่างเช่นนะ เมื่อเรารอดไปแล้วนะให้เป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะครับเพราะเราเกิดจากเสือตัวเดียวกันนะฮะ ส่วนพี่นะครับที่เกิดก่อนนะครับขอให้ดูแลน้องๆด้วยนะลูกนะ ค่ะโอ้โหพูดเพราะมากเลยโรงเรียนนี้ หวาน ขนลุกขนพองหมดเลยเอานะคุณครูให้อ่านดังๆนะลูกนะตรงนี้ทีละแถวลูกนะ เอามาอ่านเลยลูกเอา ฮะเอากฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้มา
กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
อ้าวหัวหน้ามาลูกมาเป็นแถว ลากเข้าไปเลยแล้วแต่หนูจะฟังก็ไม่เกี่ยวกันคุณครูนะถ่ายได้แล้วครับอาจารย์มาครับมา นั่งลูกนั่งนั่งอยากก้องโค้งเพื่อนเหม็นตูด ใครตดมาด้วยเรียบร้อยเลย เอาไปลูก นั่งลูกนั่งไอ้บเวลนั่งลูกนั่งนั่ง นั่งลงลูกได้นั่งลงไป อ้าวแถวออกมาลูกมา แถวออกมาอ่านดังๆ มาอ้าว ดังๆลูกพร้อมกัน
กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
อ้าวมาไป มายังไงเอา สัมภาระของเราเข้าไปด้วยนะถ้าใครไม่เอาสัมภาระเข้าไปนะไม่ให้เข้านะให้เข้าแต่ตัวนะมีชุดเดียวก็ใส่ชุดเดียวนั่นแหละ นะโอ้โหมีศาสตร์ด้วยอันนี้ย้ายบ้านมาเหรอลูก
ไม่ค่ะอันนี้ของเขาสำมะโนครัวมาด้วย
ย้ายสำมะโนครัวมาเลยเหรอได้เลยเดี๋ยวมาตัดปาล์มกันนี่ตัดยางมากรีดยางกันดีกว่า
ถ้าหนูไม่เกรงใจหนูเอาพัดลมมาแล้ว
โอ้ มีพัดลมด้วยโอ้ยนั่งลงนั่งลงเพื่อนเหม็นตูดเฮ้ยบ้าเออ เร็ว
เสียบมากนะ
เลยไม้ทิ่มตูดเพื่อนเลย ไปแล้ว สวัสดีนะครับต้อนรับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายลูกเสือกาญจนานะอันนี้นะครับเขาเรียกว่าท้องเสือนะ จริงๆแล้วนะครับไม่ได้ใช้กับพวกเรานะไม่ใช่ของลูกเสือและเนตรนารีนะครับเป็นของผู้ฝึกอบรมเท่านั้นนะแต่คุณครูเอามาใช้เพราะว่ามันมีความหมายนะเมื่อรอดไปแล้วขอให้ทุกคนนะครับเป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะไม่ว่าใครจะเกิดก่อนเกิดหลังนะขอให้เป็นพี่เป็นน้องนะครับพี่นะครับคนเป็นพี่ดูแลน้องด้วยนะ คนเป็นน้องก็ดูแลพี่ได้เหมือนกันนะครับเมื่อพี่ป่วยนะก็ดูแลพี่ได้เหมือนกันนะ ทีนี้เนี่ยคุณครูนะครับก็จะมี กฎของลูกเสือของกฎของใครนี้นะครับด้านหน้านะครับอ่านดังๆและด้านในก็มีอ่านเหมือนกันขอให้ทุกคนอ่านดังๆนะครับขอเป็นทีละแถวอ่านเลยครับ
กฎของลูกเสือ
กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้ลูกพูดตาม
กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
อ้าวไป มา เป็นแถวลูก
สายมึงไปคิดคนแรก
เข้าไปอย่าตดนะข้างหลังกระเด็นเลย ไม่มีรูระบายด้วย เทียแถวลูกคณะนะเข้าแถวก่อน หัวหน้าหมู่เข้าแถวก่อนลูก อันนี้โรงเรียนอะไรลูก บ้านท่าไม้ลายเป็น เนตรนารีนะครับจากโรงเรียนบ้านท่าไม้ลาย นะครับคุณครูนะอันนี้คือเขาเรียกว่า ได้ไหมลูกที่ครูบอกเมื่อกี้ ยังไม่ได้ยินเลยนะอ๋อโอเค อันนี้คือเขาเรียกว่าท้องเสือนะ จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ของพวกเราไม่ใช่ของลูกเสือและเนตรนารีนะครับเป็นของผู้ฝึกอบรมเท่านั้นนะแต่คุณครูเอามาใช้กับพวกเราเพราะว่านะมันมีความหมายเมื่อเรารอดไปแล้วขอให้ทุกคนนะครับเป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะครับไม่ทะเลาะนะ ใครเกิดก่อนนะครับก็เป็นพี่ใครเกิดหลังเป็นน้องนะครับดูแลกันด้วยน้องก็ดูแลพี่ได้นะเหมือนกันเดี๋ยวมีกฎของลูกเสือของกฎคือกฎของค่ายนี้ดังๆอ่านดังๆพร้อมกันทีละแถวลูก
ของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
เอาทีละแถวลูกทีละแถว แถวหน้าก่อนลูกแถวหน้านี่แหละอนุยังนะลูกนะสามัญอย่าเพิ่งนะลูกนะ สามัญรุ่นใหญ่ก่อน กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้น้องๆ
กฎของลูกเสือคือก ของค่ายนี้
อ้าวมา เข้าไปแล้วห้ามถอยนะ จิ้งจกตุ๊กแกเพียบ งานไงนั่นไงนั่งลงนั่งลงนั่งลงผู้หญิงครูแนะนำให้นั่งลงลูก อ๋อ คนนี้เอากระเป๋าใหญ่มาด้วยนะนี่ไงเชี่ยนหมากเอาเชี่ยนหมากมาด้วยนี่ กินหมากไหมที่บ้านกินหมากไหมลูกฮะ ฮะ อ๋อกินได้เลยนี่แสดงว่าเนี่ยยิ้มเลย ยิ้มก่อนยิ้มก่อนกินหมากนะนี่ ต่อไปลูกน้องดัง
ของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
อ้าวไป หมอนี่ลงเครื่องบินมาเนี่ย เอาเครื่องลงเครื่องเมื่อเช้าใช่ไหมเนี่ย เป่าเครื่องบิน เข้าไปเลยลูกนั่งลงนั่งลงผู้หญิงนั่งลงไอ้ อย่าโก้งโค้งเพื่อนเหม็นตูด บางคนขี้ไม่ล้างตูด ล้างแต่ไม่เกี้ยงขี้ติดกระโปรงอยู่วางนะ พุทธน่ากินเลยหิวข้าวแล้ว อ้าวแถวต่อไปลูก
กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
อ้าวไป นั่งลงนั่งลงนั่งเวลาเข้านั่งลงผู้หญิงอะ อ้าวแถวต่อไปอ่านเลยลูก
ของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
เอามาเลย นั่งลงนั่งลงนั่งลง หมวกไปไหนสาว ถอดใส่เลยใส่ก่อนใส่ก่อน โอ้โหเอานั้นโอ้โหเอาทุเรียนมาด้วยแน่เลยเนี่ยอยากกินทุเรียนจังเลย
หนึ่ง ราชการเธอและตีหนึ่ง กี่นาฬิกา 13 นาฬิกา 32 นาทีเสร็จปุ๊บกดออดใหม่ติงตองติงตอง ย่อย่อแรกๆอย่างนี้แหละอายทุกคน ย่อ ติงตองติงตอง ไม่ได้ เร็ว อายทำไมคนเยอะแยะ เร็ว ติงตองติงตอง แม่ง มันต้องย้ำเวลาแม่ง แหม อย่างนี้แหละวันแรกทุกโรงเรียน อาย ดูคนนี้ เกียรติสอง ไอ้แจ๊ ย่อเข่า กดออด ออดแอดออดแอด พูดด้วยสิ เร็ว ออดแอดออดแอด ขณะนี้เวลา บ่ายโมง บอกว่านะ เอาทางราชการ กดออดซ้ำติงตองติงตอง มีแต่โยกอย่างเดียวเว้ย มิง มิง โอเคปรบมือให้กับสองคนนี้เลยเร็ว รับเกียรติไป
ถ้านิ้วหักทำไงครับ คนต่อไปถ้านิ้วหักทำไงครับ
ไปหาหมอค่ะ
ฮะ ไปหาหมอ ถ้านิ้วหักทำไงครับ
ตัดนิ้วค่ะ
ตัดนิ้วเลย ถ้านิ้วหักทำไงครับ
ตัดนิ้วแล้วไปเย็บถูก
ถ้า แขนหักทำไมลูก
ตัดออกหาหมอ
มากที่สุดทราบ ถ้าเมืองไหนหามาได้น้อยเมืองนั้นถูกทำโทษ ฟัง มีน้อยอยู่อย่างเดียวคือ เก้าอี้ เก้าอี้นี้ต้องเป็นเก้าอี้มนุษย์ด้วย อ้าวของใครหายนี่ ทำกิจกรรมไปกิจกรรมมาหายอีกแล้ว
ผ้าผูกคอ
พร้อมยังลูก ถ้าพร้อมแล้วปรบมือตามจังหวะเสียงกลองแล้วก็ฟังไปด้วยว่าพระราชาอยากได้อะไร ขอเอ่ยขอเอ่ยขอไข่ขอ อะไร อยากจะขอขออะไรดี อยากจะขอขออะไรดีและขอเท่าที่มีและขอจงบอกมาพระราชาครับ ชี้ไปที่ทหารและบอกว่า ทหารทหารเอ๋ยพูดตามครู ทหารทหารเอ๋ย
พระราชาชี้นิ้ว
ข้าอยากได้ เก้าอี้ที่ทำจากมนุษย์หนึ่งตัว ลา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  ลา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  ลา ลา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  เดี๋ยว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  พวกเธอฟังไม่ถนัดเหรอเก้าอี้ที่ทำมาจากมนุษย์ มีไส้
นั่งลงนั่งลงอยู่ตรงกลางวงเลย
ได้แล้วนั่งลง
โค้ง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 เดี๋ยวพระราชาจะนั่ง
ขอเอ่ยขอเอ่ยขอไข่ขออะไรละขอได้ทันที อยากจะขอขออะไรดี อยากจะขอขอ อะไรดีและขอเท่าที่มีและขอจงบอกมา พระราชาบอกว่า อยากได้ไม้คทาที่ทำมาจากไม้พลองลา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  ลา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  เอาให้ได้มากที่สุดลูกมากเท่าที่จะมากได้
นั่งบนเก้าอี้พระราชาต้องนั่งบนเก้าอี้สิ
พระราชานั่งเก้าอี้ไว้
พระราชานั่งเก้าอี้ไว้
ให้เวลาอีกหนึ่งผลงานเพลง อยู่กลางทุ่งนาที่ยิ้มเดินมา อารามตอนตา ไอ้ช้างไม้ส่งเสียงส่งเสียงเสียงดุริยาง อารามตอนตา ดุริยางชื่นฉ่ำหัวใจ ดุริยางชื่นฉ่ำหัวใจ แล้วนั่งลง โอ้โห แต่ละเมืองเริ่มแสดงความร่ำรวย ปรบมือจังหวะเสียงกลอง ขอเอ่ยขอเอ่ยขอไข่ขอเอ่ยขอได้ทันที อยากจะขอขออะไรดี อยากจะขอขออะไรดีและขอเท่าที่มีขอจงบอกมา พระราชาบอกว่า เก้าอี้มนุษย์มีแล้วไม้คทามีแล้วอยากได้มงกุฎที่ทำมาจากผ้าผูกคอ ลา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  ลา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  ลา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  สามัคคีรวมใจ เอาเร็วไวช่วยกันทำการงานความสำราญใจมาช่วยกันหาทำไว้จะได้เสร็จเร็วไวใครๆก็พากันยกย่องลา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  รวมใจ เร็วไวช่วยกันทำการงานความสำราญใจมาช่วยกันหาทำไว้จะได้เสร็จเร็วไวใครๆก็พากันยกย่องลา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  ลาลาลา อ้าวตบมือตามฟังพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ยขอไข่ขออะไรขอได้ทันที อยากจะขอขออะไรดีอยากจะขอขออะไรดีและขอเท่าที่มีและขอจงบอกมา พระราชาบอกว่าเก้าอี้มีแล้วไม้เท้ามีแล้วมงกุฎมีแล้วพระราชาอยากทาแป้งให้หน้าขาวขาว ลาลาลา ลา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  เจ้านกน้อยคอยบินสู่หาเจ้าทลาเล่นลมสมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอย อากาลีลีลาอากาลู อากาลูลีลากาลิสุ สุกาลิกาลิกาลิสุกาลิกาลีสุกาลิกาลิกาลิสุกาลิกาลีสุ เจ้านกน้อยคอยบินสู่หาเจ้าทลาเล่นลมสมฤดี บินบินทลาทลาลิลมบินลองบินลอยบินทลาทลาลิลมบินลองบินลอย อากาลีลีลาอากาลู อากาลูลีลากาลิสุ สุกาลิกาลิกาลิสุกาลิกาลีสุกาลิกาลิกาลิสุกาลิกาลีสุ แล้วนั่งลง ขอเอ่ยขอเอ่ยขอไข่ขออะไรขอได้ทันที อยากจะขอขออะไรดีอยากจะขอขออะไรดีและขอเท่าที่มีขอจงบอกมา พระราชาบอกว่า อยากได้ลิปสติกมาทาปากให้เล็ก อะไรไว้จะทำการงานความต้องการกันใจ มาช่วยกันนะซ้อมไว้จะได้ติดไว้กันใครก็พากันยกย่องลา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  ลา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  ทุกคนนั่งลง
นั่งลงค่ะ
นั่งลงครับ
นั่งลงพร้อมเก้าอี้พระราชา
นั่งล้อมวงไว้ล้อมวงไว้
ล้อมวงไว้ ล้อมวงไว้
เดี๋ยวครูให้เวลาอีก หนึ่งบทงานเพลงแล้วกันให้พวกเธอเช็คความเรียบร้อยอีกหนึ่งรอบ
เบิกบานใจเมื่อเราอยู่
ปรบมือไปเรื่อยปรบมือไปเรื่อย
ต้องมองใจ สุขใจเป็นหนักหนา
เช็คเลยเช็คเลย
คุณค่ะมันแต่ก็ยังยิ้มกันดีกว่าทุกวันเวลาสุขที่ลืมเป็นทุกข์มา เวลาทุกคนลุ่มลง
โอเคนั่งลง
นั่งลง
ชูมือหนึ่งครั้ง
แต่ละเมืองนั่งลง
หนึ่งครั้งสองครั้ง สองครั้ง ไอ้หนึ่งชุด หนึ่งชุด นั่งระเบียบ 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 ยืดตัวตรงเต็มบรรทัด ตากล้องครับรบกวนตากล้องแต่ละโรงเรียนถ่ายรูปพระราชาพระราชินีไว้หน่อยครับ
พระราชาของแต่ละเมืองแต่ละเมือง
นี่ พระราชาเมืองนี้ จำข้อโคไม่ได้เลย
เดี๋ยว มั่นใจเหรอพระราชาดูปากไว้ก่อน
หล่อมาก
รอแล้วเอาการ คิดแล้วว่าพอเลิกเล่นแล้วจะล้างหน้าออกหรือเปล่าลูก
โอ้ นี่พระราชาเมืองนี้ก็หล่อ
อ้าวพระราชาลุกขึ้นยืน
พระราชาลุกขึ้นยืน
แล้วก็พูดตามครูว่า
ว่า
ทหารหารเอ๋ย
ทหารหารเอ๋ย
พวกเจ้า
พวกเจ้า
ทำอะไรมาให้ข้าก็หลายอย่างแล้ว
ทำอะไรมาให้ข้าก็หลายอย่างแล้ว
ข้าขออีกหนึ่งอย่างจะได้ไหม
ข้าขออีกหนึ่งอย่างจะได้ไหม
พวกเจ้าลุกขึ้นเต้นให้ข้าดูหน่อยสักหนึ่งเพลง